นายสนธิญาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร จะเข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์จากที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ข้อความเท็จจนเกิดความสับสนและกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ นายสนธิญาเปิดเผยว่าการโพสต์ข้อความดังกล่าวนั้นเป็นข้อความความเท็จทำให้ประชาชนที่อ่านโพสต์เกิดความสับสนและส่งผลกระทบต่อผู้บริหารประเทศและสถาบันพระมหากษัตริย์จึงขอให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบบัญชี เฟซบุ๊ก เทวดาผู้หยั่งรู้ฟ้าดินอากาศมหาสมุทรกับคเนพิษณุเทพ จักรภพมหาเดชาได้โพสต์กล่าวหานายกรัฐมนตรีว่าไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามันทั้งขู่ทั้งเสนอเงินทองเพื่อให้เลิกด่า และได้ทำการโพสต์รูปช่องสนทนาทางไลน์โดยมีรูปไลน์เป็นนายกส่งข้อความมาว่าผมจะให้เงินสิบล้านแล้วคุณเลิกด่าผมแล้วมาสนับสนุน ส่วนอีกกรณีคือผู้จัดรายการบน เฟซบุ๊ก ไทยกรพลสุวรรณได้บอกตนเองเป็นมือขวาของสถาบันได้ไปกระทำการต่างๆซึ่งตนเองมีคลิปยืนยันและจะมอบให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาลทำการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายตนเองจะใช้บทญัตติรัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบและบทญัตติรัฐธรรมนูญฉบับสี่สิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองร้องทุกข์กล่าวโทษให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและดำเนินการต่อไป